สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า Exterritorial เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ๆลูกชายของเธอก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ในสถานกงสุลของสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่ควรจะเป็นเขตที่ปลอดภัยที่สุด แล้วเมื่อมันยังไร้ร่องรอย เธอก็เลยตัดสินใจฝ่าฝืนกฎทุกข้อ กลายเป็นผู้บุกรุกที่ติดอยู่ในเขตแดนต้องห้ามอย่างผิดกฎหมาย เพื่อตามล่าหาความจริง เบื้องหลังการหายตัวไปของลูกชายด้วยตัวเธอเอง แล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่อง ได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิป ผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้ว เพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน แล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ซาร่า อดีตสาวทหารผ่านศึก แล้ววันนี้เธอพาจอร์จลูกชายของเธอมาปิกนิกที่นอกบ้าน เธออยู่กับลูกชายแค่สองคนเท่านั้นนะครับ เพราะสามีของเธอได้เสียชีวิตตอนออกไปรบกับกลุ่มตาลิบันที่อัฟกานิสถาน แล้วพอมีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านมา ซาร่าก็หันไปมองนะครับ แล้วความทรงจำเก่าๆก็ย้อนกลับคืนมา ในวันที่เธอไปออกรบกับสามี แล้วหลังจากที่สามีตายไป เธอก็มีปัญหาทางจิต เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะมันกระทบกระเทือนจิตใจเธอมาก เธอต้องคอยกินยาอยู่เป็นประจำเพื่อรักษาอาการ แล้วก็ต้องคอยดูแลจอร์จลูกชายเพียงคนเดียวด้วย แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปสี่ปีนะครับ วันนี้ซาร่าเธอได้งานใหม่ที่อเมริกา เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในบริษัทแห่งหนึ่ง เธอเห็นว่ารายได้มันดีก็เลยตัดสินใจไป และอีกอย่าง งานนั่นมันก็ต้องการพวกทหารเก่าฝีมือดีมาร่วมทำงานด้วย เธอก็เลยจะพาจอร์จนะครับ นั่งรถไฟไปที่สถานกงสุลของอเมริกาที่อยู่ในแฟรงก์เฟิร์ต เพราะต้องการจะมาขอวีซ่าไปทำงาน แล้วตอนนั้นก็มีนักข่าวติดต่อมาหาเธอ บอกว่าที่เขาโทรมาน่ะ เพราะว่าเขามีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนที่เธอไปรบที่อัฟกานิสถาน แล้วนักข่าวนะครับก็ได้ส่งคลิปมาให้ดูว่าเธอพอจะจำใครในคลิปได้บ้างหรือเปล่า และภาพในคลิปมันก็เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงอิสลามบัดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าพอเธอดูคลิปแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะแปลกอะไรก็เลยไม่ได้สนใจคลิปนั้น และพอเข้ามาถึงด้านในของสถานกงสุล เธอก็ต้องเอาพวกโทรศัพท์อุปกรณ์สื่อสารเก็บเอาไว้ในล็อกเกอร์ เพราะว่าที่นี่ไม่อนุญาตให้เอาของพวกนี้ติดตัวไปด้วย จากนั้นสองแม่ลูกก็ไปยื่นเอกสารแล้วก็รับบัตรคิวมานะครับ พอนั่งรอไปสักพัก เธอก็รู้สึกว่าคิวของเธอเหมือนจะถูกข้ามไป เธอก็เลยเดินไปถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมคิวของเธอถึงถูกข้ามไปแบบนี้ เธอรอมานานหลายชั่วโมงแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำนะครับ ให้เธอพาจอร์จไปที่ห้องรับรองเด็กก่อน ซึ่งจอร์จก็ชอบห้องนี้มาก เพราะในห้องมีของเล่นเยอะแยะ เธอก็เลยให้ลูกเล่นของเล่นไปก่อน แล้วเดี๋ยวเธอจะกลับมารับ จากนั้นสักครู่หนึ่งก็ถึงคิวของซาร่านะครับ เธอก็เลยรีบเดินกลับไปรับจอร์จแต่ตอนนั้นเธอก็บังเอิญเห็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะกำลังยื่นกระเป๋าใบใหญ่ให้กับผู้หญิงตรงประตูทางออกบีท่าทางของผู้ชายคนนี้ดูมีพิรุธแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แต่ทว่าพอเดินไปถึงห้องรับรองเด็ก เธอก็ไม่เจอจอร์จลูกชายของเธออยู่ในห้องนั้นแล้วซาร่าก็เลยสติแตกนะครับ เธอพยายามเดินไปตามหาลูกชายแต่ก็หาไม่เจอ สักพักก็มีเจ้าหน้าที่สองคนเดินเข้ามาคุยกับเธอ เธอก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าลูกของเธอหาย เธอต้องการให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูที่มันล็อกอยู่ให้เธอดูหน่อย แต่เจ้าหน้าที่ก็ปฏิเสธนะครับ บอกว่าพวกเขาไม่สามารถเปิดประตูให้เธอดูได้ แล้วสักพัก เอริกคิน หัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยของสถานทูตก็เดินเข้ามา เขามาพร้อมกับจ่าโดโนแวนลูกน้องคนสนิท แล้วก็ได้ไล่เปิดประตูที่ล็อกอยู่ทุกบานให้ซาร่าดู แต่ก็ไม่เห็นจอร์จอยู่ในนั้นเลย เธอก็เลยโทษตัวเองนะครับ ว่าไม่น่าทิ้งลูกให้อยู่คนเดียวแบบนี้ แต่เอริกก็พูดปลอบใจเธอว่าเขาเองก็มีลูกสาวเหมือนกัน แล้วมันก็ต้องมีบ้างแหละ ที่เราอาจจะต้องห่างกับลูก และเขาก็จะช่วยเธอตามหาลูกชายให้เจอจนได้ แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ช่วยกันตามหาจอร์จแต่ก็หาไม่เจอ แล้วซาร่านะครับก็นึกขึ้นมาได้ว่ามันมีอีกประตูหนึ่งตรงทางออกบีที่เธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งยื่นกระเป๋าให้กับผู้หญิง ก่อนที่เธอจะเดินกลับมาหาจอร์จที่ห้องรับรองเด็ก เอริกก็เลยบอกกับเธอว่าประตูนั้นน่ะมันเป็นเขตความปลอดภัยสูง เขาคงจะเปิดให้เธอดูไม่ได้หรอก แล้วตอนนั้นจ่าโดเนแวนก็เดินเข้ามากระซิบอะไรบางอย่างกับเขานะครับ เอริกก็เลยบอกให้ซาร่าเข้าไปคุยกับเขาหน่อยเป็นการส่วนตัว แล้วภาพก็ได้ตัดมาในห้องประชุม เอริกกำลังอ่านประวัติของซาร่าจนเขารู้ว่าเธอเคยเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษ แล้วจ่าโดโนแวนก็เดินมาบอกกับเธอ ว่าเธอมาที่นี่เพียงคนเดียว ลูกชายของเธอไม่ได้มาด้วย และพอได้ยินแบบนั้นนะครับซาร่าก็เถียงเขาขาดใจ เพราะว่าเธอจำได้แม่นว่าเธอมาลงทะเบียนขอวีซ่าพร้อมกับจอร์จเจ้าหน้าที่ตรงจุดลงทะเบียนก็ต้องเห็นลูกชายของเธออยู่แล้ว แต่โดโนแวนก็ยังยืนยันว่าเขาได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตรงนั้นมาแล้ว และก็ไม่มีใครเจอจอร์จจริงๆ แถมภาพในกล้องวงจรปิดก็มีแค่เธอมาที่นี่เพียงคนเดียวเท่านั้น พอได้ฟังแบบนั้นซาร่าก็สติแตกขึ้นไปอีกนะครับ เธอไปบอกกับเอริกว่าเธอต้องการติดต่อกับตำรวจเยอรมันให้มาที่นี่ เอริกก็เลยแจ้งให้เธอทราบว่าตอนนี้ทางตำรวจเยอรมันรู้เรื่องนี้กันหมดแล้ว แถมยังยื่นโทรศัพท์ให้เธอคุยกับตำรวจด้วย ทางตำรวจก็บอกว่าพวกเขาไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปในสถานกงสุลได้ เพราะว่ามันอยู่นอกเขตอำนาจของทางตำรวจ แถมยังบอกให้เธอออกมาจากที่นั่นก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไง แต่ซาร่าก็ไม่ยอมนะครับ เอริกก็เลยจะไปตามหาจอร์จให้ แล้วก็บอกให้ซาร่านั่งรออยู่ในห้องนี้กับจ่าโดโนแวนไปก่อน จนกว่าพวกตำรวจเยอรมันจะมารับตัวเธอไป แล้วจังหวะที่จ่าโดโนแวนออกไปคุยโทรศัพท์ซาร่าก็แอบโทรไปหาแม่นะครับบอกให้แม่แจ้งตำรวจกับนักข่าวให้ช่วยกันตามหาลูกของเธอให้ด้วยแต่แม่กลับบอกมาว่าเธอได้กินยาบ้างหรือเปล่าแม่คิดว่าเธอเห็นภาพหลอนอีกแล้วพอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยหงุดหงิดขึ้นไปอีกนะครับก็เลยวางสายจากแม่ไปแล้วก็ตัดสินใจสะเดาะกลอนประตูแอบถือแฟ้มออกไปด้านนอกทำตัวให้เหมือนกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งให้มันกลมกลืนกับคนที่นี่แล้วเธอก็ได้ตรงไปยังห้องรับรองเด็กอีกครั้งจนไปเจอกับหุ่นยนต์โมเดลที่จอร์จทำตกเอาไว้นี่ก็เลยเป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่าเธอไม่ได้หลอนไปเองเธอมากับลูกชายจริงๆจากนั้นเธอก็รีบเดินมาที่ประตูตรงทางออกบีที่เธอสงสัยว่าลูกของเธอต้องออกไปทางประตูนี้แน่ๆแต่ว่าประตูมันก็ล็อกอยู่เธอก็เลยปีนหน้าต่างออกไปแทนแล้วก็พยายามปีนไต่ขอบตึกข้ามไปที่อีกฝั่งหนึ่งแต่เธอก็พลาดนะครับล่วงหล่นลงมาด้านล่างพอลุกขึ้นมาได้เธอก็เลยไปทุบกระจกที่มันจะลงไปยังชั้นใต้ดินแล้วก็กระโดดลงมาเธอรู้ดีว่าที่นี่จะต้องมีกล้องวงจรปิดก็เลยจัดการทุบกล้องไปหนึ่งตัว แล้วที่ชั้นใต้ดินก็มีห้องพักรับรองแขกมากมายแล้วเธอก็เห็นว่ามีอยู่ห้องนึงอ่ะที่มีรองเท้าถอดวางอยู่หน้าห้องพอเปิดประตูเข้าไปดูก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเข้ามาทำร้ายเธอเพราะผู้หญิงคนนั้นน่ะคิดว่าเธอเป็นผู้บุกรุกซาร่าก็เลยรีบอธิบายไปนะครับว่าเธอมาตามหาลูกไม่ได้มาทำร้ายใครและผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเอลิน่าเป็นคนเยอรมันเหมือนกันซาร่าก็บอกว่าตอนนี้เธอต้องรีบตามหาลูกชายเพราะคิดว่าลูกชายของเธอต้องถูกคนในสถานกงสุลนี่แหละที่ลักพาตัวไปเอลิน่าก็เลยบอกว่าจะช่วยเธอตามหาลูกเพราะเธออยู่ที่นี่มาสองเดือนแล้วก็พอจะรู้ทางหนีทีไล่ในนี้ได้อยู่บ้างแต่ก็ต้องแลกกับการที่ซาร่าน่ะจะต้องพาเธอหนีออกไปจากสถานกงสุลแห่งนี้ทางด้านของเอลิกเขาก็ได้นำข้อมูลของซาร่าไปให้กับเดบูล่ากงสุลใหญ่ของสหรัฐอเมริกาประจำเมืองแฟรงก์เฟิร์ตดูเขาสรุปให้เธอฟังว่าซาร่าน่ะเคยไปรบกับพวกตาลิบันที่อัฟกานิสถานเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในตอนนั้นหน่วยรบที่ไปพร้อมกับเธอมีทหารเสียชีวิตไปแปดนายและหนึ่งในนั้นก็คือสามีของเธอด้วยและเธอก็เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตกลับมาได้ และเอลิกก็คิดว่าซาร่าน่ะไม่น่าจะใช่คนที่อันตรายหรอกแต่เดบิล่านะครับก็ไม่ยอมให้ซาร่าน่ะมาเดินเพ่นพ่านอยู่ในสถานกงสุลนี้เขาพยายามอธิบายให้เธอฟังว่าถ้าเกิดเราประกาศเตือนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ซาร่าก็จะต้องติดคุกกลายเป็นคนที่มีประวัติอาชญากรรมและก็หางานทำไม่ได้เธอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็รีบหาตัวซาร่าให้เจอแล้วก็ปิดข่าวให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนซาร่ากับเอเลนาทั้งสองสาวก็ได้พูดคุยกันจนรู้ว่าเอเลนาน่ะเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองทำให้เธอไม่สามารถออกจากสถานกงสุลนี้ได้เธอบอกว่าห้องพักรับรองแถวนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่นอกจากเธอและพวกเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เธอไปที่โรงอาหารอีกตึกหนึ่งได้แต่จะต้องมีเจ้าหน้าที่พาไป และเราก็ต้องใช้คีย์การ์ดของเจ้าหน้าที่ผ่านเข้าห้องต่างๆด้วย และที่ตึกฝั่งนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องทำงานกับห้องฝึก แล้วก็มีอุโมงค์ไปที่โกดัง ซึ่งมันเป็นโรงเก็บของขนาดใหญ่ แล้วของพวกนั้นก็จะถูกส่งไปยังสถานทูตอื่น ซาร่าก็เลยบอกนะครับ ว่าเธอจะไปที่โกดังนั่นแหละ เพราะว่าที่นั่นมันเป็นทางเดียวที่จะส่งคนออกไปข้างนอกได้ แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็เลยเดินทางไปที่โกดัง แต่ว่ามันจะต้องใช้คีย์การ์ดของเจ้าหน้าที่ถึงจะไปถึงที่นั่นได้ ซาร่าก็เลยจัดการเจ้าหน้าที่ไปคนหนึ่งนะครับ แล้วก็หยิบคีย์การ์ดออกมา เธอรู้อยู่แล้วว่าพวกของเอริกจะต้องมองเห็นเธอจากกล้องวงจรปิดแน่ๆ แล้วพอทั้งสองสาวมาถึงโกดัง พวกเธอก็พากันเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ซาร่าเข้าไปดูตารางการเข้าออกของรถบรรทุกที่จะต้องส่งของออกจากที่นี่ และรถขนส่งรอบต่อไปก็จะออกในอีกชั่วโมงข้างหน้านี้ และเธอก็จะเฝ้าอยู่ที่นี่เอง แล้วก็บอกให้เอลิน่าน่ะแอบขึ้นรถบรรทุกคันต่อไปได้เลย แต่ว่าตอนนั้นสายตาของซาร่าก็มองไปเห็นสติกเกอร์ของมหาลัยแห่งหนึ่งติดอยู่ที่ล็อกเกอร์ ทำให้เธอนึกขึ้นมาได้ว่าผู้หญิงที่รับกระเป๋าจากผู้ชายตรงประตูทางออกเบียร์ก็ใส่เสื้อของมหาลัยนี้ด้วยเหมือนกัน เธอก็เลยไปงัดประตูล็อกเกอร์นั้นนะครับ แล้วก็ไปเจอเข้ากับกระเป๋าเป้ใบหนึ่งอยู่ข้างในนั้นจริงๆ พอเปิดกระเป๋าออกมาดู ก็เห็นว่าข้างในมียาเสพติดอยู่จำนวนหนึ่ง เธอก็เลยรีบเก็บกระเป๋าแล้วก็บอกกับเอเลนาว่าพวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แล้ว และพวกเธอก็กลับมาตั้งหลักที่ห้องของเอเลนาอีกรอบนะครับ ซาร่าก็เอากระเป๋าเป้เก็บใส่ตู้เอาไว้ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ากระเป๋าจากสถานทูตน่ะจะไม่ถูกตรวจที่ด่านศุลกากร และเธอก็คิดว่าจอร์จอ่ะคงจะไปเห็นอะไรบางอย่างเข้าก็เลยถูกลักพาตัวไป เธอก็เลยจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับเอริก แต่เอลิน่าก็โกรธซาร่านะครับที่ผิดสัญญาว่าจะช่วยเธอหนี ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันจนซาร่าน่ะได้ไปดึงแฟลชไดรฟ์มาจากเอวของเอลิน่าแล้วก็ถามว่าเธอเป็นใครกันแน่ แต่ว่ายังไม่ทันได้ตอบอะไรนะครับ ก็มีชายสองคนน่ะบุกเข้ามาในห้อง แล้วก็เกิดการต่อสู้กันชุลมุนไปหมด ชายคนหนึ่งตะโกนถามว่าแฟลชไดรฟ์อยู่ที่ไหน แต่ว่าทั้งสองสาวก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป การต่อสู้ก็ชุลมุนมาก แต่ด้วยทักษะของซาร่าที่ต่อสู้ได้ดีมาก บวกกับไหวพริบของเอเลนาก็เลยทำให้ทั้งคู่เล่นงานชายสองคนนี้จนสลบไปได้ซาร่าก็เลยถามเอลิน่าไปตรงๆเลยนะครับ ว่าเธอเป็นใครกันแน่ ทำไมสองคนนี้ต้องการจะมาลักพาตัวเธอไป และในแฟลชไดรฟ์นั้นน่ะมันมีอะไร แต่เอลิน่าก็ไม่ได้ตอบอะไรออกมานะครับ แล้วเธอก็ได้วิ่งหนีออกไปจากห้อง พอซาร่าวิ่งตามออกมาก็มาเจอกับจ่าโดโนแวน ส่วนเอริกที่ตามมาด้านหลังก็จับตัวเธอฉีดยาสลบ พอฟื้นขึ้นมา เธอก็เห็นเอริกกับเดบิล่ายืนดูอยู่เดบูล่าก็เลยแนะนำตัวว่าเธอเป็นกงสุลใหญ่ของที่นี่ ซาร่านะครับก็เลยรีบบอกไปว่าเธอแค่ต้องการมาตามหาลูกชายเท่านั้น และเธอก็บังเอิญไปเจอยาเสพติดกับชายสองคนที่พยายามจะมาลักตัวผู้หญิงในห้องพักรับรองแขกที่ชื่อว่าเอลิน่า แล้วเดบูล่าก็ได้พูดขึ้นมาว่าแม่ของซาร่าได้ติดต่อมาแล้ว แล้วก็บอกว่าซาร่าน่ะมีปัญหาทางจิต ซาร่าก็พยายามอธิบายนะครับว่ามันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับเรื่องที่ลูกชายของเธอหายตัวไป เดบูล่าก็เลยพูดต่อไปนะครับว่าเธอไม่เห็นร่องรอยของชายสองคนที่พยายามจะลักพาตัวเอเลนาเลย ไม่มีใครเห็นชายพวกนั้นด้วยซ้ำซาร่าก็เลยบอกให้เรียกเอเลนามาเป็นพยานก็ได้ แต่เดบูล่าก็บอกกลับมาว่าห้องพักรับรองแขกที่มีคนพักอยู่ห้องเดียวอ่ะก็ไม่มีคนที่ชื่อเอเลนาเหมือนกัน แล้วตอนนั้นเอริกก็ได้พูดเสริมขึ้นมาว่าจ่าโดโนแวร์ได้เข้าไปคุยกับคนในห้องพักนั้นแล้ว มันไม่มีเหตุการณ์บุกทำร้ายอะไรเลย แถมคนที่พักก็ไม่รู้จักซาร่า และพอได้ยินแบบนั้นนะครับ ซาร่าก็เลยขอเช็คกล้องวงจรปิดดู ซึ่งภาพที่เธอเห็นก็คือ เธอมาที่สถานทูตนี้เพียงคนเดียวจริงๆ เดบูล่าก็เลยแจ้งให้เธอทราบ ว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ของทางเยอรมันจะมารับตัวซาร่าไปรักษา เธออาจจะเห็นภาพหลอนแล้วก็คิดไปเองต่างๆ นานาก็ได้ แล้วเช้าวันต่อมาซาร่าก็รู้สึกตัว เพราะว่ามีใครบางคนกำลังแก้มัดที่เธอ แล้วก็เป็นเอเลนานะครับที่เข้ามาช่วย เอเลนาก็บอกว่าเมื่อวานนี้เธอถูกเอริกกับโดนแวร์เรียกไปสอบ เธอก็เลยจำเป็นต้องโกหกไป แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร เพื่อจะได้กลับเข้ามาในห้องพัก และมันก็โชคดีที่ยาเสพติดในกระเป๋าก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะว่าเธอไม่ได้พูดอะไรออกไปนั่นเอง แล้วตอนนี้ซาร่าก็รู้สึกสับสนนะครับ เพราะคิดว่านี่อาจจะเป็นภาพหลอนอีกก็ได้ เพราะเอริกบอกว่าเอเลน่าน่ะไม่มีตัวตน พอเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เอเลน่าก็เลยยอมเล่าความจริง ว่าจริงๆแล้วอ่ะเธอมีชื่อว่าคีล่า ครอบครัวของเธอเป็นตระกูลที่รวยที่สุดในเบลารุส พ่อของเธอเป็นคนฟอกเงินที่ผิดกฎหมายให้กับรัฐบาล แต่พอพ่อของเธอย้ายฝั่งไปอยู่กับพวกฝ่ายค้าน พวกรัฐบาลก็เลยฆ่าพ่อของเธอ แต่พวก ซี ไอ เอ เป็นคนช่วยเธอออกมา แล้วเธอก็ต้องมาติดอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ต ยังไม่ได้กลับไปสหรัฐสักที ส่วนแฟลชไดรฟ์อันนั้นก็คือหลักฐานทุกอย่างที่พ่อของเธอเก็บเอาไว้ พวกมันก็เลยออกตามหาจะเอากลับคืนไปให้ได้ แล้วจากนี้ไปผมจะขอเรียกเอเลนาว่าคีล่านะครับ ซึ่งก็คือชื่อจริงๆของเธอ แล้วตอนนี้คีล่าก็รู้แล้วว่าที่เนี่ยไม่ปลอดภัย เธอคิดว่าพวกของจ่าโดโนแวนน่ะจะต้องเปิดทางให้ผู้ชายสองคนนั้นเข้ามา แล้วก็มาพาตัวเธอไปแน่ๆ ซึ่งตอนนี้ซาร่าก็เริ่มแน่ใจเหมือนกัน ว่าเธอไม่ได้เห็นภาพหลอนแล้ว เธอก็เลยตัดสินใจจะหนีออกมาพร้อมกับคีล่า โดยเอากระเป๋าที่ใส่ยาเสพติดออกมาด้วย ซาร่าคิดว่าจ่าโดโนแวนจะต้องไม่เอี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน และสิ่งแรกที่พวกเราต้องทำก็คือ จะต้องสืบให้รู้ว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของใคร เราถึงจะรู้ความจริงทั้งหมด แล้วจากนั้นพวกเธอก็เดินปะปนกับคนอื่นไปนะครับ เพื่อจะหลบเข้าไปในห้องประชุม ซึ่งจ่าโดโนแวนก็รู้อยู่แล้วว่าพวกเธอหนีไปได้ แล้วสักพักคีล่าก็ได้โพสต์ข้อความลงในอินเทอร์เน็ตภายในกงสุลว่าเธอเจอกระเป๋าใบหนึ่งใครทำหล่นหายเอาไว้ให้ติดต่อกลับมาด้วย จากนั้นไม่นานก็มีคนตอบกลับมา ข้อความมันบอกว่าอยากจะนัดเจอกันเดี๋ยวนี้เลย ซาร่าก็เลยแนะนำไปว่าให้นัดไปเจอกันที่โรงอาหารเพราะว่าคนมันเยอะดี จากนั้นพวกเธอก็ได้ปีนดาดฟ้ามุ่งหน้าไปยังโรงอาหาร แล้วพอไปถึงสองสาวก็นั่งแยกกันคนละโต๊ะแล้วไม่นานก็มีชายคนหนึ่งอ่ะเดินเข้ามาหาซาร่าเขาไม่พูดอะไรอ้อมค้อมนะครับบอกให้เธอส่งกระเป๋ามาแล้วเขาจะบอกว่าจอร์จลูกชายของเธออยู่ที่ไหนแต่ซาร่าก็มองออกนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้ชายคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาแค่อยากจะได้กระเป๋าคืนเท่านั้นเธอก็เลยขู่กลับไปว่าถ้าหากเธอไม่ยอมคืนกระเป๋าให้กับเขาอ่ะเขาต้องซวยแน่ๆแล้วพอโดนถามจี้ไปเรื่อยๆนะครับชายคนนี้ก็เลยยอมรับออกมาว่าเขาอ่ะทำงานอยู่ที่แผนกไอทีในนี้ซาร่าก็เลยบอกให้เขาอ่ะไปหาแผนผังของตึกนี้กับคีย์การ์ดที่สามารถเข้าออกได้ทุกห้องมาให้กับเธอและอีกอย่างก็ช่วยทำให้กล้องวงจรปิดในนี้ใช้งานไม่ได้ด้วยชายคนนั้นก็ตกลงนะครับแล้วก็บอกให้ไปเจอกันที่ห้องน้ำชายในอีกยี่สิบนาทีแล้วพอชายคนนั้นลุกไปแล้วซาร่าก็บังเอิญหันไปเห็นเอลิกพาลูกสาวมากินข้าวที่โรงอาหารแล้วสักพักหนึ่งชายคนเมื่อกี้เนี่ยก็ได้จัดการทำให้กล้องวงจรปิดทุกตัวใช้งานไม่ได้ทำให้โดโนแวนไม่สามารถจับตาดูพวกซาร่าได้อีกต่อไปแล้วพอเอลิกนะครับรู้ว่าระบบกล้องวงจรปิดล่มเขาก็เลยรีบพาลูกสาวลุกออกไปแต่ว่าเขาก็ดันลืมเครื่องอัดเสียงของเล่นของลูกสาวไว้บนโต๊ะซาร่าก็เลยเข้าไปเก็บมันเอาไว้แล้วตอนนี้นะครับซาร่าเธอก็รู้แล้วว่าการหายตัวไปของจอร์จอ่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดในกระเป๋าใบนั้นเลยเธอต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งแล้วพอได้เวลานัดเจอกับผู้ชายคนนั้นพวกเธอก็ไปรอเขาในห้องน้ำแล้วพอเจอกันเขาก็บอกกับพวกเธอว่ามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นในการตามหาจอร์จเพราะตอนนี้ระบบกล้องวงจรปิดล่มฝ่ายไอทีของที่นี่จะต้องรีบแก้ไขแล้วเขาก็ได้ยื่นแผนผังอาคารกับคีย์การ์ดให้ซาร่าไปพอดูที่แผนผังซาร่าก็รู้ว่าออฟฟิศของจ่าโดโนแวนอยู่ตรงไหนเธอก็เลยคืนกระเป๋าเป้ให้กับชายคนนั้นไป แล้วจากนั้นสองสาวก็ได้บุกเข้าไปที่ห้องทำงานของจ่าโดโนแวนนะครับค้นหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเขาจนรู้ความจริงที่ว่าจ่าโดโนแวนเป็นคนทำให้เธอได้งานที่อเมริกาเขาเป็นคนวางแผนทุกอย่างเพื่อให้เธอมาที่สถานกงสุลแห่งนี้ข้อมูลของเธอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับการรักษาหรือว่าการทำงานที่ผ่านมาของเธอก็อยู่ในมือของจ่าโดโนแวนทั้งหมดและข้อมูลเหล่านั้นก็ได้ถูกส่งต่อไปให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกงสุลคนหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครคีล่าก็เลยเช็คประวัติของเจ้าหน้าที่ระดับสูงดูนะครับโดยเริ่มจากเดบูล่าแต่ทุกอย่างก็ดูปกติดีจนมาเจอข้อมูลของเอลิกว่าเขาเคยเป็นทหารที่อัฟกานิสถานเหมือนกันแถมยังเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิภาคอิสลามบัดด้วยนั่นก็เลยทำให้ซาร่านึกถึงคลิปวิดีโอที่นักข่าวส่งมาให้เธอดูเมื่อตอนต้นเรื่องนะครับแล้วพอเธอลองกลับไปดูอีกทีก็เห็นว่าเอลิกเนี่ยก็คือชายคนที่อยู่ในคลิปนั่นเองเธอรีบโทรกลับไปหานักข่าวทันทีแล้วก็บอกว่าชายในคลิปมีชื่อว่าเอลิกนักข่าวก็บอกว่าใช่เลยเอลิกเป็นพวกทุจริตตัวจริงแต่เขาก็เอาตัวรอดไปได้ทุกครั้งแถมเขาก็ยังเป็นกบฏที่คอยช่วยเหลือกลุ่มตาลิบันด้วยแล้วตอนนั้นเองจ่าโดโนแวนก็ได้เดินเข้ามาในห้องพอดี ซาร่าก็เลยบอกกับคีล่าไปนะครับว่าตอนนี้พวกเราต้องกลับไปที่โกดังเดี๋ยวนี้เลยแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เอริกเขากำลังรับสายจากจ่าโดโนแวนที่บอกว่าตอนนี้พวกของซาร่าน่ะรู้เรื่องข้อมูลทุกอย่างแล้วทำให้เอริกหัวเสียมากส่วนซาร่ากับคีล่าพอมาถึงโกดังซาร่าก็ได้บอกแผนให้คีล่าฟังว่าให้คีล่าน่ะแอบโดยสารไปกับรถบรรทุกขนส่งเดี๋ยวนี้เลยส่วนเธอจะไปล่อพวกเจ้าหน้าที่คนอื่นให้เพื่อให้คีล่าแอบหนีออกไปได้ และพอเข้าใจแผนกันดีแล้วซาร่าก็พยายามล่อเจ้าหน้าที่นะครับเธอต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดแถมยังต้องต่อสู้กับพวกเจ้าหน้าที่อีกบานเลยจนมาเจอกับเอริกที่สระว่ายน้ำทั้งสองคนต่อสู้กันจนกระทั่งเธอแย่งปืนมาได้และพอเธอเค้นถามเรื่องจอร์จเอริกก็ยอมรับออกมาตรงๆว่าตอนนี้จอร์จอยู่กับเขาแล้วก็ปลอดภัยดีซาร่าก็เลยบอกให้เขารู้นะครับว่าตอนนี้เธอรู้ความจริงเรื่องที่เขาเป็นคนทรยศแล้วเขาเป็นไส้ศึกมาตลอดและเธอก็เป็นพยานเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ที่จะเปิดเผยความจริงเรื่องนี้ได้แต่ไม่ว่าจะขู่ยังไงนะครับเอริกไม่ยอมบอกว่าจอร์จอยู่ที่ไหนซาร่าก็เลยตัดสินใจฟาดเขาไปทีหนึ่งแล้วก็ออกไปตามหาลูกต่อไปเองเธอก็ทำเป็นเนียนปลอมตัวเป็นช่างเพื่อตามหาลูกชายเดินไปตามแผนผังของอาคารแล้วไม่นานเสียงนาฬิกาก็แจ้งเตือนว่าครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วที่กล้องวงจรปิดเนี่ยจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติเธอก็เลยเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็หยิบน้ำยาแก้ส้วมตันมาทำเป็นระเบิดและพอมีเสียงระเบิดดังขึ้นเอริกก็เลยรู้ว่าเนี่ยต้องเป็นฝีมือของซาร่าแน่ๆตอนนั้นเดบูล่าก็โทรเข้ามาหาเขาถามว่าเสียงระเบิดนี่มันอะไรกันเอริกก็เลยพยายามปกปิดไปว่าไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเดบูล่าก็ไม่ได้โง่นะครับเธอต่อว่าเอริกแล้วก็สั่งให้ทำตามขั้นตอนได้แล้วและขั้นตอนที่ว่าก็คือให้ทุกคนที่อยู่ในสถานทูตอพยพแล้วก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อจับกุมซาร่าให้ได้ แล้วขณะที่กำลังอพยพกันอยู่ซาร่าก็ได้เดินไปหาไอรีนสาวน้อยลูกสาวของเอริกนะครับซาร่าก็บอกกับเด็กน้อยไปว่าเธอเพิ่งได้รับคำสั่งจากเอริกมาให้มารับไอรีนแต่เด็กน้อยก็ฉลาดพอเพราะพ่อเคยบอกว่าไม่ให้ไปกับคนแปลกหน้าซาร่านะครับก็เลยหยิบเครื่องอัดเสียงของเล่นออกมาที่เธอเก็บได้มายื่นดูให้เป็นหลักฐานทำให้ไอรีนเชื่อแล้วก็ยอมตามเธอไปด้วยแล้วเธอก็เลยพาไอรีนมายังห้องนิรภัยแล้วก็ต่อสายหาเอริกทันทีเธอบอกกับเขาว่าถ้าอยากได้ลูกสาวคืนก็ต้องพาจอร์จมารอที่หน้าห้องประตูนิรภัยแล้วระหว่างที่รอเธอก็จะปิดช่องระบายอากาศเอาไว้ถ้าเขาไม่พาจอร์จมาส่งไอรีนก็จะขาดอากาศหายใจตายแล้วสักพักนะครับเดบูล่าก็ติดต่อเข้ามาหาเธอเธอก็เลยแฉไปว่าเอริกเนี่ยที่เป็นกบฏเขาคือต้นตอที่ทำให้ทหารแปดนายที่ไปรบต้องตายไป แล้วพอเอริกได้มาคุยต่อเขาก็ตีสองหน้านะครับพูดแค่ว่าให้ปล่อยตัวไอรีนซะลูกสาวของเขาบริสุทธิ์แต่ซาร่าก็อยากให้เอริกเข้ามาคุยกับเธอตัวต่อตัวในห้องนิรภัยแห่งนี้เพื่อแลกกับการปล่อยตัวของไอรีนออกไปจากนั้นซาร่าก็ได้ปล่อยตัวเด็กน้อยให้ออกจากห้องมา และพอเอริกเข้ามาในห้องซาร่าก็กดปุ่มเปิดลำโพงที่จะทำให้คนที่อยู่ข้างนอกห้องนิรภัยได้ยินเสียงการคุยกันในห้องนี้เธอบอกกับเอริกว่าเขาจะจัดการเธอยังไงก็ได้แต่ขอให้ปล่อยจอร์จลูกชายของเธอออกมาแต่เอริกก็รู้ทันนะครับว่าเธอจะพูดเพื่อให้คนข้างนอกได้ยินเรื่องที่จะคุยกันเขาก็เลยเดินไปกดปุ่มปิดลำโพงแล้วก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยจอร์จเด็ดขาดเขาอุตส่าห์วางแผนมาปล่อยให้เธอได้หนีมาจนเจอกับคีล่าแต่ว่าชายสองคนที่เขาส่งมาให้ลักพาตัวคีล่ากลับโดนเธอจัดการซะอยู่หมัดส่วนภาพในกล้องวงจรปิดเขาก็ได้สั่งให้คนจัดการลบภาพของจอร์จออกไปทำให้คนอื่นคิดว่าเธอเห็นภาพหลอนไปเองและเขาก็เป็นคนวางแผนให้เธอได้งานที่อเมริกาเพื่อจะล่อให้เธอมาที่สถานกงสุลในวันนี้ทุกอย่างมันอยู่ในแผนการของเขาหมดแล้วแต่เธอก็ทำมันเละไปหมดและที่เขาต้องทำงานให้พวกตาลิบันก็เพราะว่าพวกนั้นน่ะให้ค่าตอบแทนอย่างงามและงานที่เขาทำอยู่เงินเดือนมันก็ไม่พอใช้เขาทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทั้งนั้นแล้วด้วยความโกรธซาร่าก็เลยตะคอกกลับไปว่าเขานั่นแหละที่เป็นคนทำลายครอบครัวของเธอแต่การคุยกันมันก็ไม่ลงตัวนะครับจนในที่สุดเอริกก็เลยตัดสินใจยิงเธอแถมยังเอาปืนมายิงที่ขาตัวเองอีกกะจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่ามันมีการต่อสู้กันในห้องนี้และเขาก็แกล้งทำเป็นหนีจากห้องนิรภัยออกมาแต่ว่าซาร่าที่บาดเจ็บและก็ใกล้จะหมดลมหายใจเต็มทีเธอก็ได้เปิดประตูห้องนิรภัยเอาไว้แล้วก็เปิดเครื่องอัดเสียงของเล่นของไอรีนที่เธอได้แอบบันทึกเสียงทั้งหมดไว้ให้ทุกคนฟังพอความจริงถูกแฉออกมาเอริกก็ถูกจับพร้อมกับจ่าโดโนแวนส่วนเจ้าหน้าที่คนอื่นก็รีบไปช่วยจอร์จออกมาซาร่าก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตพอเธอฟื้นขึ้นมาก็เห็นจอร์จยืนมองเธออยู่เธอรีบกอดลูกชายด้วยความดีใจแล้วตอนสุดท้ายเธอก็ได้คุยกับคีล่าอีกครั้งแล้วก็พาจอร์จออกเดินทางไปยังอเมริกาตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้วหนังก็ได้จบลง จบลงตรงที่ความรักของแม่น่ะเป็นหัวใจหลักของเรื่องเลยซาร่าเธอต้องทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาลูกชายที่ได้หายตัวไปซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรักที่ไร้ขีดจำกัดและความเด็ดเดี่ยวของแม่ที่พร้อมจะทำลายกฎเกณฑ์ทุกอย่างเพื่อลูกของตัวเองแม้จะต้องตกเป็นผู้ลุกลานในเขตแดนต้องห้ามก็ตามแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ